เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
พวกเธอรู้ไหมว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ เพราะงั้นแล้วเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต
อ้าวเหรองั้นครูโย่งทำงานเพื่ออะไรคะ
ครูโย่งทำงานแลกน้ำเหรอครับ
ทำงานเพื่อเงิน แต่พอได้เงินแล้วก็เอาไปซื้อน้ำกินไง
สุดท้ายแล้วก็คือต้องการเงินอยู่ดี
เออก็นั่นแหละก็คือต้องการเงินนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าเงินมาซื้อทุกอย่างไม่ได้
จริงเหรอครับครูโย่งงั้นยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่าอะไรเหรอที่เงินซื้อไม่ได้
ได้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังก็อย่างเช่น เอางี้ละกันนี่คือแบบทดสอบให้พวกเธอตอบว่าอะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้
ครูโย่งตอบไม่ได้ก็เลยโยนให้พวกเราตอบแทน
ครูโย่งนี่ร้ายจริงๆ
ครูโย่งทำไมครูโย่งไม่ตอบล่ะครับ
อ้าวก็ครูอยากจะรู้ว่าพวกเธอจะฉลาดสักแค่ไหนไหนใครอยากจะตอบว่าอะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้แล้วพอพวกเธอตอบมานะครูก็จะใช้ประสบการณ์ของครูบอกว่ามันซื้อได้หรือไม่
เพื่ออะไรเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นเองแท้ๆแล้วถ้าเกิดพวกเราตอบได้จะได้อะไรครับ
ครูให้ยี่สิบบาท
สุดท้ายก็เกี่ยวข้องกับเงินของรางวัลยังเป็นเงินเลย
หรือจะไม่เอาไม่เอาครูเก็บนะไม่ให้แล้ว
เอาครูโย่งเอาเอาเอาแหมเงินนะเงินอ่ะ
ดีมากมันต้องอย่างนี้อ่ะไหนใครจะตอบก่อนขอคำตอบแบบว่าครูปฏิเสธไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอเราก่อน โหเปิ้ลจะนำเลยเหรอ
เอาเลยเปิ้ลเปิดเลย
สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ก็น่าจะเป็นน้ำค่ะครูโย่งน้ำในทะเลทราย
โอ้เปิ้ลสุดยอดน้ำในทะเลทรายใช่แล้วซื้อไม่ได้แน่ๆ
โอ้เปิ้ลเป็นคำตอบที่ดีมาก
น้ำจ้าน้ำเย็นๆขวดละสิบห้าบาท
เอายังไม่ทันไรเลยซื้อได้ซะแล้วโอ้เงินซื้อน้ำได้แฮะแม้ในทะเลทราย
ใครมันบ้าเอามาขายในทะเลทรายวะ
น้ำหวานน้ำแข็งน้ำอัดลมมีหมดจ้ะ
ว่าไงเปิ้ล
เดี๋ยวนะครูโย่งปกติมีคนเอาน้ำมาขายในทะเลทรายด้วยเหรอเขาจะมาขายทำไมอ่ะ
เอาอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้มั้งว่าในทะเลทรายต้องการน้ำเขาก็เลยเอาน้ำมาขาย
เฮ้ยแบบนี้ได้ด้วยเหรอถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะตอบว่าอะไรเนี่ย
เปิ้ลฟาวเอาล่ะคนต่อไปเป็ดหรือแว่น
เพื่อตังค์ยี่สิบบาทนี่พวกเราต้องคิดกันขนาดนี้เลยเหรอ
เอาไม่เอาไม่เอาครูจะได้เก็บ
เอาครับเอาเอาเอางั้นเดี๋ยวผมขอตอบว่าท้องฟ้าครูโย่งท้องฟ้าเงินซื้อไม่ได้
โอ้โหเป็ดมึงพูดถึงธรรมชาติเลยเหรอเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกก็ได้นะ
ท้องฟ้าเหรอก็อาจจะซื้อไม่ได้แต่จะซื้อมาทำบ้าอะไรฮะเป็ด
ไม่รู้ครับแต่ซื้อได้ไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นเอาแบบว่าที่เราต้องการด้วยดิแต่ว่าเงินซื้อไม่ได้
ผมต้องการท้องฟ้า
เอาไปทำอะไร
เอาไว้เลี้ยงนก
บ้าไปแล้วไม่ผ่านเป็ดไม่เอาแบบนี้เอาแบบว่าที่เราต้องการด้วยที่เราอยากจะได้อยากจะใช้แต่ว่าเงินซื้อไม่ได้
ก็ผมอยากได้ท้องฟ้า
ฮู้เผยเจอ
เฮ้ยเป็ดไม่ผ่านว่ะต่อไปตากูสิ่งที่เราอยากได้แต่เงินซื้อไม่ได้ ครูโย่งครับผมอยากได้ชีวิตของครูโย่ง
โหเอางี้เลยเหรอแว่น
ก็เอางี้แหละครับผมอยากได้ชีวิตครูโย่งอะอยากได้มากเลยครูโย่งขายให้ผมไหม
แว่นอย่างโหด
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราบอกขายไม่ได้เนี่ยเราก็จะแพ้แล้วก็ต้องเสียเงินยี่สิบบาทให้กับแว่น
มาตัดสินใจยากขนาดนั้นเลยเหรอคะครูโย่ง
เออชีวิตเรากับเงินยี่สิบบาทเราจะยอมเสียอะไรไปดีชีวิตก็สำคัญนะเงินยี่สิบบาทก็สำคัญเหมือนกัน
กูว่าครูโย่งอาการหนัก
เฮ้ยประเด็นนี้น่าสนใจตอบยากมากเลยเด็กชายแว่นเอางี้เดี๋ยวครูขอเวลากลับไปคิดคืนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวครูโย่งมันไม่น่าจะคิดยากขนาดนั้นนะ
ไม่ต้องก็ได้ครูโย่งบอกว่าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อคืนครูโย่งได้นอนไหมคะ
เออยี่สิบบาทกับชีวิตของเรายี่สิบบาทกับชีวิตของเรา
กูว่างานนี้งานหยาบ
ครูใหญ่ครับครูใหญ่ผมมีเรื่องจะปรึกษา
ฮะอย่างคุณนี่มีเรื่องจะปรึกษาผมด้วยเหรอเห็นปกตินี่ฉลาดเกิน
ก็ฉลาดจริงครับอันนี้ไม่เถียงแต่ว่าวันนี้ผมมีปัญหาใหญ่ที่ผมเองเนี่ยคิดไม่ออก
โอ้ถึงขั้นนั้นเลยได้ได้เหล่ามาสิ
คือว่าครูใหญ่ฟังแล้วอย่าหัวเราะนะครับ
<laughs> โทษทีโทษทีเมื่อกี้ผมไอ
อ๋อเสียงไอ
<laughs> ไออีกแล้ว
ควรไปหาหมอนะครับเอาตั้งใจฟังคืองี้ครูใหญ่คิดว่าเงินยี่สิบบาทกับชีวิตของผมเนี่ย อะไรมาสำคัญกว่ากัน
เดี๋ยวนะขอมาอีกที
ชีวิตผมกับเงินยี่สิบบาทอันไหนสำคัญกว่ากัน
โอ้โหนี่หรือคำถามโย่งเป็นอะไรมากเปล่า
ก็มาอยู่ครับนี่ผมคิดมาหลายชั่วโมงแล้วยังคิดไม่ออก
เออมันก็พูดยากนะเงินยี่สิบบาทกับชีวิตของคุณเหรอ
เห็นไหมปัญหานี้มันยากเนาะ
เออเออเออเข้าใจแล้ว
รบกวนครูใหญ่ใช้พลังของหัวลูกชิ้นคิดทีครับ
เอาไอ้นี่
เคารพครูใหญ่ครับ
อย่างตอนเนี้ยผมหิวข้าวมากเลยผมมีตังค์อยู่สามสิบบาท ผมเอาตังค์ยี่สิบบาทจากคุณเนี่ยไปซื้อข้าวกินได้แต่ชีวิตคุณอ่ะผมไม่สามารถเอาไปแลกเป็นข้าวมากินได้แม่ค้าคงจะไม่เอาแน่ๆเพราะงั้นผมขอตัดสินใจว่าเงินยี่สิบบาทสำคัญกว่าชีวิตคุณ
นั่นไงจริงด้วยเงินยี่สิบบาทมีค่ากว่าชีวิตกูแย่แล้วสิแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปถามความเห็นคนอื่นด้วย
หมู่บ้านชิปโป
ใครวะเนี่ยมาเต้นตอกอยู่ข้างหลัง
พี่ชายเรามาแดนกันหน่อย
เฮ้ยกูไม่มีอารมณ์
ครูโย่งเข้ามาทำอะไรที่นี่คะ
เครียดผมเครียดไม่รู้จะไปไหน
ก็เลยมาที่นี่นะมาใช่ที่ไหมเนี่ย
เพื่อมันจะทำให้จิตใจสงบลงได้บ้าง
แนวคิดแบบไหนเหรอ
ให้พี่ชายเต้นสิเต้น
อย่ามายุ่งกับกูกูจะเดินจงกรมเดี๋ยวพอเดินจงกรมเสร็จก็จะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่แถวนี้แหละ
บ้ากันไปใหญ่ละครูโย่งมีเรื่องอะไรเหรอ
ขวาย่างหนอซ้ายย่างไก่
หนอค่ะไม่ใช่ไก่
ไก่นั่นพ่อผม
โอ้ยครูโย่งพอเหอะมีอะไรมาปรึกษาปีโป้ปั่นมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเดินจงกรมได้ไม่ถึงห้าก้าวเลย
มันเกะกะคนอื่นไปเดินในบ้านตัวเองนู่นไปดูท่าทางจะเหม่อลอยเครียดหนักเลยบอกปีโป้ปั่นมาค่ะว่ามีอะไร
เออก็ได้งั้นปรึกษาทีนะช่วยบอกผมทีดิว่าระหว่างชีวิตผมกับเงินยี่สิบบาทเนี่ยอะไรสำคัญกว่ากัน
ก็ต้องยี่สิบบาทสิคะไม่น่าถามเลย
ทำไมตอบไวจังวะแทบไม่ได้ใช้สมองเลยมั้งเนี่ย
ก็แล้วปีโป้ปั่นจะเอาชีวิตครูโย่งมาทำอะไรล่ะคะเงินยี่สิบบาทสิซื้อหนมกินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่าอะไรสำคัญกว่ากัน
เงินยี่สิบบาท
ขวาย่างหนอ
ใครก็ได้เรียกตำรวจมาจับออกไปที
เฮ้ยโกรน
กูอยู่ข้างหลัง
กูรู้แต่ว่าตอนนี้ไม่กล้าสู้หน้าใคร
เฮ้ยโยงสู้นะกูได้มองกูนี่
ฮะไม่มองกูเขิน
ไม่ต้องเขินเพื่อนไม่ต้องเขินมองมาเลย
ไม่กูไม่มอง
อะไรของมึงวะเนี่ยโยกมึงเป็นอะไรไหนเหล่ามาสิ
ย่อย่อ
ไม่เอาแบบย่อเอาแบบเต็ม
เออก็ได้คือเมื่อเช้านะกูถามเด็กนักเรียนว่ามันมีอะไรบ้างที่เงินซื้อไม่ได้ แล้วเด็กตอบว่าชีวิตกูเนี่ยเงินซื้อไม่ได้
อ๋อก็ดีแล้วนี่เด็กก็เข้าใจดี
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นเว้ยถ้าเกิดว่าเด็กตอบถูกนะกูต้องจ่ายตังค์ให้เด็กยี่สิบบาท
เออแล้วไงต่อจ่ายไปดิยี่สิบบาท
แต่ปัญหาก็คือกูไม่รู้ว่าระหว่างเงินยี่สิบบาทกับชีวิตกูอันไหนมันมีค่ากว่ากัน
หมายความว่าไง
ถ้ากูตอบว่าชีวิตกูสามารถซื้อได้ด้วยเงินน่ะกูก็จะไม่ต้องเสียตังค์ให้เด็กยี่สิบบาทเว้ยแต่กูก็ต้องขายชีวิตกูให้กับเด็กไป
คืออะไรวะงง
ใช่กูก็งงเหมือนกัน
เอาเอียงวะ
แล้วทีนี้พอกูไปปรึกษาคนอื่นๆเรื่องนี้นะเว้ยแต่ละคนก็บอกว่าเงินยี่สิบบาทน่ะมีค่ามากกว่าชีวิตกู
อ๋อเข้าใจละ มึงน้อยใจ
ก็หน่อยนึง
ไอโยงมองหน้ากู
ไม่ไม่มอง
ไอโยงอย่าดื้อหันมา
กูยังไม่ได้หันหัวไปไหนเลย
เอาเหรอเออคืองี้กูมีความเห็นที่แตกต่าง
ยังไงเหล่ามาสิ
แม้ว่าสำหรับคนอื่นๆจะบอกว่าเงินยี่สิบบาทสำคัญกว่าชีวิตมึงนะเว้ย
เออแล้วไงต่อ
แต่สำหรับกูนะเพื่อนกูรู้จักมึงมานานเราเป็นเพื่อนกันมานานมากตั้งแต่สมัยป สี่
ใช่แล้วเพื่อนรัก
ผ่านทุกข์ผ่านทุกข์ผ่านทุกข์ด้วยกันมาก็เยอะ
มันไม่มีความสุขบ้างเลยเหรอวะในช่วงเวลานั้น
แม้ว่าเราจะผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสสากรรจ์มาด้วยกัน
และความสุขล่ะไม่มีเลยเหรอ
เออก็มีนั่นแหละแต่นึกไม่ค่อยออกโย่งไม่ต้องไปฟังที่ใครเขาพูดหรอกจะมาเปรียบเทียบเงินยี่สิบบาทกับชีวิตมึงน่ะกูบอกเลยไม่ต้องถึงยี่สิบหรอกบาทเดียวกูก็เอาแล้ว